ครับคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ สตาร์ทเครื่องสักพักหนึ่งจากเครื่องเงียบๆกลายมาเป็นเครื่องดังแบบในคลิปนี้ พี่น้องนะครับคิดว่ารถคันนี้จะประกอบส่วนไหนมาผิดพลาดบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปไล่ทำการตรวจเช็คนะครับว่ารถคันนี้เสียงดังนะครับเกิดมาจากส่วนไหนของตัวรถนะครับและคนที่เขาทำเครื่องทำคลัตช์มาก่อนเราเขาจะมีจุดที่ผิดพลาดตรงไหนกันบ้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลุยงานกันเลยนะครับอันดับแรกจุดที่เราสงสัยนะครับก็คือ ห้องคลัตช์นะครับอ่ามันอาจจะดังมาจากห้องคลัตช์ก็ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นเรามาถอดเช็ค ชุดคลัตช์กันก่อนเลยนะครับว่าจะมีความผิดปกติไหมเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์คันนี้ดังโกกลักโกกลักโกกลักอย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปหรือเปล่านะครับอ้าวนะครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าข้างในนะครับเขาทำอะไรมาบ้างกับรถคันนี้นะครับ เมื่อเราทำการถอดชุดคลัตช์ออกมานะครับเราก็พบว่าอ่าชุดแกนเกียร์ขากดเกียร์มีร่องรอยของการเปลี่ยนถ่ายมีชุดคลัตช์นะครับมีร่องรอยของการเปลี่ยนถ่ายนะครับอ่าทีนี้นะครับร่องรอยของการเปลี่ยนถ่ายนั้นก็มีแต่รอยสกัดตีน็อตออกแต่ก็ไม่ได้ว่านะครับว่ามันเป็นรอยมาก่อนที่อ่าเป็นรอยมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเพิ่งมาเป็นรอยอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้ฟันธงนะอ่าทีนี้นะครับเมื่อผมทำการหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับมันหน่วงผิดปกติ นะครับหน่วงผิดปกติยังไงก็คือจังหวะที่ผมหมุนไปนะครับพอไปสุดปั๊บมันจะมีน้ำหนักมากระแทก อ่าเพลาข้อเหวี่ยงกึกอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เวลาที่ผมหมุนไปมันก็หมุนไปลื่นตามปกตินี่แหละพอผมหมุนไปสุดปั๊บมันก็จะมีคล้ายๆกับว่ามีแรงเหวี่ยงแรงหน่วงตามหลังมามากระแทกกึกนะครับเป็นแบบนี้นะครับไม่ว่าจะหมุนไปด้านไหนก็ตามนะครับอ่าในส่วนนี้เป็นเรื่องปกตินะครับอ่ามันจะมีเสียงดังของระยะฟรีแผ่นคลัตช์แก๊ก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 นิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ดังโกกลักโกกลักโกกลักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาละนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เราได้เจอหลังจากที่เราถอดชุดคลัตช์ออกมาในชุดคลัตช์ก็ถือว่าปกติดีนะครับในห้องนี้นะ ทีนี้เรามาถอดดูชุดลูกสูบแหวนกันก่อนนะครับทุกท่านนะเมื่อเรามาดูชุดลูกสูบแหวนนะครับสิ่งที่เราได้เจอนะครับ ในขั้นตอนของการประกอบมีจุดไหนผิดพลาดกันบ้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรามาดูเรื่องของแหวนกันก่อนนะครับถอดออกมาปั๊บเจอเลยนะครับแหวนลานนะครับแหวนลานสองตัวมันอยู่ชิดกันนะครับปากแหวนลานนะครับอ่าตรงนี้อยู่ตรงปลายมือผมชี้แล้วก็ขยับขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งเซนนะครับอ่า แหวนลานนะครับจริงๆแล้วก็ควรที่จะอยู่ในช่วง ประมาณเสาเสื้อสูบนะครับอ่ามันต้องห่างกันประมาณนั้นนะครับแหวนอัดก็เหมือนกันจะต้องห่างกันประมาณเสาเสื้อสูบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าทีนี้นะครับอ่านั่นก็คือจุดหนึ่งที่เกิดความผิดพลาดแต่ที่แน่ๆก้านอัดมาใหม่ตามที่ลูกค้าบอกนะครับอัดก้านมาใหม่ในชุดฝาสูบ เท่าที่ดูก็ไม่พบความผิดปกติใดๆนะครับอ่าตอนนี้ดูเฉยๆนะยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้ถอดนะก็ดูแล้วนะครับยังไม่มีความผิดปกติใดๆนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับ เรามาดูอีกสิ่งหนึ่งนะครับเวลาเราประกอบเครื่องเราไม่ควรจะพลาดนะตรงจุดจุดนี้ถ้าพลาดตรงจุดนี้งานใหญ่จะเข้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นั่นคืออะไรนั่นก็คือบูชเสาเสือสูบนั่นเอง บูชเสาเสือบูชฝาสูบมีทั้งหมดสี่ตัวแต่ตอนนี้ เสือสูบไม่มีสักตัวนะครับอ่าติดอยู่กับเสาเสือกับบ่มีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบูชเสาเสือสูบไม่ใส่มานะครับการที่ไม่ใส่บูชเสาเสือสูบนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาว่ากันนะครับว่ามันจะเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับทุกท่านเห็นเห็นบูชเสาเสืออยู่ตัวเดียวนี่นะครับบูชฝาไหมนี่เห็นอยู่ตัวเดียวนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี บูชฝานะแต่ว่าบูชเสื้อบ่มีเลยนะครับอ่าเห็นไหมนะครับสิ่งที่มันขาดหายไปบูชหายไปตั้งสามตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอีกส่วนหนึ่งที่ผมย้ำนักย้ำหนานะครับก็คือเรื่องของอ่าการใส่กิ๊บล็อกสลักลูกสูบนะครับใส่กิ๊บล็อกแบบนี้ใส่ผิดนะมีโอกาสที่กิ๊บล็อกจะหลุดได้ ปากของกิ๊บล็อกจะต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร่องบากปากของกิ๊บล็อกจะต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร่องบากของลูกสูบนะครับอันนี้ใส่ผิดนะเอามาไว้ด้านเดียวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้เรามาดูนะครับตรงนี้ ปัญหาของรถคันนี้ที่มันดังพี่น้องสังเกตเห็นล้อแม่เหล็กจานไฟบ่ เห็นยังครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าถ้ายังไม่สังเกตนะครับเราดูดีๆนี่ น็อตทำไมมันออกมาอยู่แบบนี้นะครับ อ่านะครับน็อตหลุดนะครับนี่นะครับตัวต้นเหตุนะครับที่พาให้เราหลงทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาประกอบเครื่องมาอย่างไรไม่ขันน็อตเพลาข้อเหวี่ยงหรือน็อตมันถึงคายออกมาได้นะครับผมก็ว่าอยู่ตอนสตาร์ทแรกๆทำไมมันเงียบนะครับแต่พอใช้ไปสักอ่าพอแต่พอเราทำการเร่งเครื่องเพื่อที่จะทำการจูนอากาศ แค่นาทีสองนาทีมันกลับมาดังนะครับอ่าสาเหตุมันก็เกิดมาจากน็อตหลุดนั่นเองดีนะล่องลิ่มไม่แตกเพลาข้อเหวี่ยงไม่เยินนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเกลียวผมก็ว่าเกลียวมันดีอยู่นะเออหรือว่ามันเป็นกลางคืนเฉยๆเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวผมดูอีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องของเกลียวนะครับเกลียวมันรูดเกลียวมันหวานหรือเปล่า นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่นะครับสับสับขาหลอกนะครับสับขาหลอกยังไงนะครับก็เพราะว่าตอนกลางวันนะครับอ่าตอนกลางวันนะครับเราก็ได้ทำการโยกเข้าโยกออกหมุนเล่นอยู่กับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับอ่าแต่ทำไมเวลาเราสตาร์ทนะครับมันถึงมาหลุดนะครับเพราะว่าตอนกลางวันเราจับดูมันแน่นนะครับแต่ผมก็ไม่เอะใจไม่ชะล่าใจเองนะครับถ้าผมเอาบล็อกลมยิงเข้างานก็จบไปแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เรามาดูเวลาที่เพลาข้อเหวี่ยงมันโยกเข้าโยกออกสไลด์เยอะแบบนี้เห็นไหมก้านสูบมันจะขยับซ้ายขวาซ้ายขวาตามไปด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โดยปกติแล้วตระกูลเวฟนะครับอ่าเวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้าพวกนี้มันจะสไลด์เข้าออกได้ประมาณสองมิลนะครับถ้าหากว่ามันเยอะเหมือนคันนี้นะครับตีเฉลี่ยเข้าไปมากกว่าสี่มิลนะถ้าดูดีๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเยอะนะ อ่ามันเยอะมันเยอะมากกว่าสองมิลนะเอาง่ายๆนะอ่าผมว่าสี่มิลได้นะ ในกรณีแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ลูกสูบนะครับหัวลูกสูบจะไปงัดกันกับกระบอกสูบหัวลูกสูบอาจจะแตกได้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าหากว่าเป็นรถวัยรุ่นอันนี้เป็นภาพตอนกลางวันที่เราทำการเช็คจานไฟนะมันก็แน่นดีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่า พอเราสตาร์ทเครื่องแล้วน็อตมันคลายออกมาได้อย่างไรเขาลืมขันหรือว่าเกลียวน็อตรูดเดี๋ยวตอนกลางวันต้องไปดูเรื่องของเกลียวน็อตอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราไม่รื้อออกมาเราก็ไม่รู้ว่ารถคันนี้นะครับลูกสูบแหวนมันจะทนทานได้แค่ไหนถ้าไม่มีบูชเสาเชื้อสูบแน่นอนครับลูกสูบมันเบียดปอกสูบข้างเดียวแน่ๆนะครับแหวนมันจะสึกเร็วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละกับปัญหาเครื่องดังอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับผลสรุปสรุปได้ว่า ลืมขันน็อตล้อแม่เหล็กจานไฟหรือน็อตอาจจะรูดน็อตอาจจะคลายตัวก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี้ขึ้นคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ